สบายดีสบายดีพบกับข้าพเจ้าอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพบกับข้าพเจ้า ช่อง บ่าว รอน Channel มื้อนี้เฮาก็สิพาท่านผู้ชมมารับชม ตอนเอาผ้ากั้นกกลง พี่น้องช่วงยามเช้าเนาะเฮาหลังจากที่ว่ากกมาทั้งคืนแล้ว ตอนสายๆประมาณ แปดโมงหรือว่าประมาณเจ็ดโมงครึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละ คล้ายว่าถ้ามื้อใดแดด ออกแต่เช้าเราก็เริ่ม ปิดกก ปิดกกปิดแก๊สแล้วก็เอาผ้าม่าน ผ้าสากลงเนาะเนาะที่เรา กั้นขอบเขตที่เรากั้นกกไก่เนาะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิบ่ให้หลุดลอดออกไปทาง ข้างนอกหรือว่าออกไปทั่วบริเวณเล้าเนาะ ฉะนั้นยามมื้อเช้าเราต้องพาเอาลง ลงแล้วก็ ขึงไว้ ไปหม่องตำแหน่งใหม่ ขยับขึ้นมาห้องหนึ่งหรือว่าสองห้อง ของช่วงเสาปูนพี่น้อง หลังจากเอาลงแล้วเราก็ต้องยับย้ายขึ้นมา เพื่อไว้กั้น ตอนต่อไปในมื้อแลงเพราะเอายับออกเราก็ต้อง ขยับขึ้นมาสองห้องแล้วเราก็สิเตรียมผ้าม่านไว้ ขึงขึ้นหรือว่า มัดขึ้นอีกตอนแลง ฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติ นี่คือหน้าเวียก ในช่วง กกลูกเจี๊ยบทุกคนเบิ่งนำกันเด้อนี่แหละการงานก็ได้บ่หนักบ่หนา บ่เบาแล้วก็บ่หนักไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เอาผ้าม่านลงแล้วเราก็สิทำการย้ายกก นี่คือเหล็กตะข่ายหรือว่าเหล็กกั้น กั้นกกบ่ให้ไก่มันหลุดลอดออกมาข้างนอกว่าซั่นซะให้มันอยู่ในขอบเขต ที่เฮากั้น ตอนนี้เฮาก็สิได้ ทำการยกย้าย ทำคนเดียวก็สิกระซับกระเซ็งเนี่ยแหละทุกท่านเด้ แต่ต้องชำนาญงาน ธรรมดาก็ต้องมีคนมายกลายน้ำขึ้นอันนี้เฮา สิ้นแล้ว ถูกเฮ็ดถูกวิธีมันก็สิบ่เมื่อยนะทุกคนนะก็พอเฮ็ดพอ ถูๆไถๆไปเรื่อยๆ โอเคทุกคนโอเคเดี๋ยวติดตามการต่อไป โอเคทุกคนกะอีกมุมหนึ่งอีกให้กับมุมทั้งข้างเนาะทั้งข้าง ผนังด้านข้างข้างหลังก็คือตู้กกเนาะท่านผู้ชม จะต้องค่อยๆยกว่ายกขึ้นแห้งหลายกะ ย่านลายน้ำ สำรวจหรือว่าย่านลายน้ำหักฉะนั้นเราต้องเฮ็ดด้วยความระมัดระวัง ก็สิประมาณนี้ละทุกคนเอ้ย การงานก็ได้เนาะ หลังจากว่าที่เฮายับกุกเรียบร้อยก็สิออกมารูปร่างลักษณะนี้ท่านผู้ชม ไก่ตัวนี้รุดรอดมาทางใดนี่เบิ่งเบิ่ง ไก่ขาดหรือไก่หยังอันนี้ รูปร่างลักษณะของการกั้นกกก็จะมานี่พี่น้องตะข่าย ที่เฮายุก วางกี้หันเนาะเฮายุกเฮาก็มาเลี้ยงเลี้ยงเป็นหลอกเป็นหลอก อ่าส่วนผ้าม่านก็ยังบ่ทันละเอาขึ้นเพราะว่าช่วง ตอนแรงตอนเย็นเขาจังสิมัด ก็สิประมาณนี้ทุกท่าน เดี๋ยวเป็นน้ำไก่ทุกคนเลย เดินกันเด้อประมาณนี้เด้อทุกคน ที่เขา ยกเขาย่อขึ้นเรียบร้อยกั้นเรียบร้อยออกลักษณะนี้คือกั้นบริเวณขอบเขต กั้นบริเวณขอบเขตเฮาโคกเนาะก็สิประมาณนี้ละ บ้านนี้เขาก็สิ ปล่อยให้เขาอยู่แบบ เสรีหรือว่าอยู่แบบอิสระของเขา เพื่อว่าให้พื้นที่มันกว้างออก อีกสามวัน อีกสามวันสี่วันเขาก็ขยับขึ้นอีกสองห้องหรือว่าสามห้องไปหัวหน้าประตูไปแหล้วผม ขยับขึ้นไปเรื่อยๆสิบกว่าวันก็ปล่อยเต็มหน้าแพทเลยท่านผู้ชม นะการรูปร่างลักษณะ ลักษณะก็สิประมาณนี้ โอเคก็ทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ เออเอาวิถีชีวิตหรือว่าการ ทำงาน แต่ละมื้อเนาะสำหรับคน ผู้เลี้ยงไก่ก็ได้ประมาณนี้ละ โอเคบ๊ายบาย